คุณเคยได้ยินไหม ว่ากลางเมืองบึงกาฬที่เงียบสงบ และเต็มไปด้วยลำน้ำโขง มีเรื่องเล่าลึกลับที่ไม่เคยถูกบันทึกลงในประวัติศาสตร์ เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน เรื่องของผู้คนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ท่ามกลางเสียงลมและเงาผืนป่าที่ซ่อนบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรถูกค้นพบ เรื่องราวตำนานเมืองบึงกาฬ ย้อนกลับไปเมื่อกว่า หนึ่งร้อย ปีที่แล้ว เมืองบึงกาฬยังเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ริมแม่น้ำโขง ผู้คนทำไร่ทำนาใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่กลางคืนกลับเต็มไปด้วยความลึกลับเหนือธรรมชาติ เรื่องเล่าที่ยังคงถูกสืบทอดมาถึงทุกวันนี้ เริ่มจากป่าหล่มแห่งวังตะเคียน ป่าไม้ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่กี่กิโลเมตร แต่ชาวบ้านไม่เคยกล้าเข้าไป เพราะมีข่าวว่าผู้ที่ก้าวเข้าไปในป่าหล่ม จะพบกับเสียงกระซิบเรียกชื่อของตนเอง และบางครั้งก็หายตัวไปโดยไม่ทิ้งร่องรอย ชาวบ้านรุ่นเก่าพูดกันว่า เมื่อร้อยกว่าปีก่อน มีครอบครัวหนึ่งอพยพมาจากทางเหนือมาตั้งรกรากที่ริมป่า ครอบครัวนี้มีลูกสาวคนเล็กชื่อน้องดวง เธอชอบเล่นใกล้ป่า วันหนึ่งน้องดวงหายตัวไปทั้งกลม ชาวบ้านตามหาแทบทุกซอกทุกมุม แต่ก็ไม่พบแม้แต่รอยเท้า การหายตัวไปของเธอเป็นปริศนาที่ไม่มีใครกล้าถามใครอีก หลังจากวันนั้นเอง ทุกค่ำคืนกลางหมู่บ้าน ผู้คนเริ่มได้ยินเสียงหัวเราะของเด็กเล็กลอยมาตามลม มีบางคนเห็นเงาเด็กสาวเดินเล่นท่ามกลางหมอก แต่พอเข้าไปใกล้ กลับหายไปทันที ชาวบ้านจึงเชื่อกันว่า ดวงถูกบางสิ่งในป่าลมดึงตัวไป แล้ววิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ ไม่ยอมไปไหน ไม่เพียงแต่เรื่องของดวงเท่านั้น ชาวบ้านเล่าว่าบริเวณใกล้แม่น้ำโขงในยามค่ำคืน มีสิ่งลึกลับเคลื่อนไหวในน้ำ บางครั้งเหมือนมีเงาคนเดินตามตลิ่ง แต่เมื่อเหลียวหลังกลับว่างเปล่า บางคืนก็ได้ยินเสียงเรือเก่าพุ่งเข้าฝั่ง พร้อมกับเสียงร้องไห้แบบหาคำอธิบายไม่ได้ ตำนานเล่าว่านี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นคำสาปแห่งบึงกาฬที่เกิดจากเหตุการณ์สมัยโบราณ บรรพชนทำพิธีบูชาเทพเจ้าแห่งน้ำและผืนป่าเพื่อปกป้องเมือง แต่ผู้ล่วงลับบางคนทำผิดคำสาป ส่งผลให้วิญญาณเร่ร่อนและเหตุการณ์ลึกลับเกิดขึ้นมาจนถึงปัจจุบัน กลางฤดูฝนปีหนึ่ง กลุ่มวัยรุ่นสมัยใหม่ที่สนใจเรื่องลึกลับ ประกอบด้วยตูน แพร โอม ฟ้า และมิกซ์ ตัดสินใจรวมตัวกันเพื่อพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับป่าหล่มแห่งวังตะเคียน พวกเขาเตรียมกล้องถ่ายรูป ไฟฉาย และอุปกรณ์บันทึกเสียงเพื่อเก็บหลักฐาน แต่ไม่มีใครรู้ว่า การก้าวเข้าสู่ป่านี้ครั้งหนึ่ง จะเป็นการเปิดประตูสู่ความสยองที่แท้จริง แรก ๆ ทุกอย่างดูธรรมดา พวกเขาเดินผ่านต้นไม้สูงหนาและหมอกจางๆ เสียงน้ำจากลำห้วยกับเสียงจิ้งหรีดกลางป่าทำให้บรรยากาศเงียบสงัด แต่ทันทีที่พวกเขาเข้าไปลึกกว่าเดิม เสียงลมเริ่มเปลี่ยนเป็นเสียงกระซิบ เรียกชื่อของแต่ละคน ตูน ตูน เสียงนั้นมาจากทุกทิศทาง ทั้งด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง พวกเขาพยายามตะโกนถามว่าใครอยู่ที่นั่น แต่ไม่มีใครตอบ มีเพียงความเงียบกดทับหัวใจ ไม่ช้า พวกเขาเห็นเงาของเด็กสาวในชุดเก่า เดินลอยอยู่กลางป่าหมอก มองเหมือนกำลังมองมาที่พวกเขา แพรขยับไปใกล้ เงานั้นก็หายไปทันที แต่เสียงหัวเราะแบบเด็กๆ กลับตามมาในความมืด ฟ้ากับมิกซ์เริ่มรู้สึกหนาวชันทั้งตัวเหมือนถูกมองตลอดเวลา พวกเขาพยายามเดินตามเส้นทางเก่า แต่ป่าลมกลับเปลี่ยนรูปทางไปเรื่อยๆ เหมือนมีบางสิ่งบงการอยู่ แผนที่และ จี พี เอส ของพวกเขาใช้งานไม่ได้ ทั้งหมดเริ่มตระหนัก นี่ไม่ใช่ป่าธรรมดาอีกต่อไป เวลาผ่านไป ชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่า เสียงลึกลับเริ่มหนักขึ้น เงาที่พวกเขาเห็นเริ่มชัดเจนขึ้น เป็นร่างของผู้คนเก่าแก่ที่หายตัวไป ร่างเหล่านั้นไม่มีตาแต่ยิ้มเย็นชา แพรตะโกนเรียกเพื่อน แต่เหมือนเสียงเธอถูกกลืนไปกับหมอกหนา ตูนโดนบางสิ่งดึงไปทางลำห้วย โอมต้องลากกลับมาก่อนที่เขาจะถูกดูดลงน้ำ ในที่สุด พวกเขาพบศาลเก่ากลางป่าที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์และใบไม้แห้ง มีตะเกียงเก่าวางอยู่รอบศาลและร่องรอยพิธีเก่าแก่ของบรรพชนที่ใช้ป้องกันคำสาป กลุ่มวัยรุ่นจึงเข้าใจว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในป่าลมนี้เป็นผลจากคำสาปเก่า ความโลภหรือความท้าทายจะถูกป่าเอาคืน พวกเขาต้องทำพิธีเล็กๆตามร่องรอยที่พบ และสวดมนต์เพื่อขอพรให้รอดกลับออกมา กระทั่งพระอาทิตย์เริ่มขึ้น พวกเขาจึงก้าวออกจากป่าได้สำเร็จ แต่สภาพจิตใจแต่ละคนเปลี่ยนไปตลอดกาล ทั้งกลัว ทั้งสำนึกในสิ่งที่พวกเขาเคยคิดว่ากล้า หลังจากวันนั้น กลุ่มวัยรุ่นทั้งห้าคนไม่เคยกล้าลบหลู่ป่าลมอีกเลย ทุกครั้งที่ผ่านป่าหรือแม่น้ำโขง พวกเขายังคงได้ยินเสียงกระซิบเล็กๆเตือนใจ และภาพเด็กสาวที่หายไปยังคงตามหลอนอยู่ในความทรงจำ ตำนานเมืองบึงกาฬยังคงดำรงอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปร้อยปี แต่ป่าลมแห่งวังตะเคียน ยังคงซ่อนบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่มีใครควรท้าทาย